สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ บริเวณนะครับมารอบๆบ้านนะครับนะ และสวนหลังบ้านนะครับ ผม นี่ครับก็นี่ก็คือบริเวณหน้าบ้านนะครับนะนี่ก็คือบริเวณหน้าบ้านของต้นฮักกกอกนะครับนะ ก็จะมีต้นไม้นะครับนะ นี่ครับมีต้นไม้มากมายนะครับ ครับ นี่ก็จะมีต้นน้อยนานะครับ มีต้นน้อยนาปลูกอยู่หน้าบ้านนะครับ แล้วก็ต้นมะขามนะครับ ปลูกเป็น ทิวแถวนะครับ FC นี่นะครับ มาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ในต้นฮักกกอกด้วยนะครับ ผม ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับ แล้วก็หน้าบ้านก็จะมีต้นชมพู่อยู่หนึ่งต้นด้วยนะครับ ครับ ครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปในบ้านนะครับ FC พาเข้าไปในบริเวณบ้านนะครับนี่เข้ามาในบริเวณบ้านก็จะเจอต้นมะเขือ ครับ แล้วก็ต้นมะม่วงนะครับ ผมก็ขอบ นะครับ แล้วก็จะมีต้นมะละกอ นะครับ แล้วก็จะมีต้น เถาตำลึงนะครับ มาขึ้นอยู่บนต้นแคด้วยนะครับนะ ครับแล้วก็จะนี่นะครับมาก็จะเจอบ้าน ต้นฮักนะครับนะนี่นะครับ เป็นบ้านของ ต้นฮักนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะพาเข้าไปดู บริเวณในสวนหลังบ้านสักครู่ก่อนนะครับนะ มาเดินผ่านมาก็จะเจอต้นมะนาวนะครับ นี่ก็เป็นต้นมะนาว แล้วก็มีต้นมะพร้าวด้วยนะครับ นี่นะครับ มีต้นมะพร้าวด้วย นะครับ แล้วก็มีต้นกล้วยนะครับมีต้นกล้วยด้วยนะครับนะนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นบริเวณนี้นะครับ เดินเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น สวนหลังบ้านนะครับ FC นี่นะครับ นี่ก็จะ เป็นที่ตากผ้านะครับ เพราะว่าเวลาที่ฝนตกมาผ้าจะได้ไม่เปียกนะครับนะ หรือว่าจะไม่ได้โดนน้ำค้างนะครับ FC นี่ จะพาเดินเข้าไปข้างในนะครับ นี่ครับ FC มาพามาข้างในก็จะเป็น ต้นมะม่วงนะครับ อยู่ข้างข้างรั้วนะครับนะ แล้วก็มีต้นมะนาวนี่นะครับ มีต้นมะนาวด้วยนะครับ นี่ต้นมะนาวนะครับ นี่ต้นมะนาว แล้วก็จะมีต้นมะม่วงอยู่บริเวณริมรั้วด้วยนะครับนะ แล้วก็ต้นมะพร้าวนะครับ นี่ เข้ามานี่ก็จะเป็นพวก พืชผักสวนครัว แล้วก็พวก ต้นมะพร้าวต่างๆเลยนะครับ FC นี่ครับก็มีต้นมะนาวด้วยนะครับ มีมะนาวด้วยนะครับ นี่นะครับต้นเป็นต้นมะพร้าวแล้วครับนี่ แล้วก็เมื่อเดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ FC เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะ เป็น สวนโล่งๆนะครับนะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ มีต้นมะพร้าวนะครับนะ แล้วก็มีต้นมะนาวด้วยนะครับ FC นี่นะครับ เป็นสวนนะครับ นะครับ แล้วก็ บริเวณนี้นะครับ สามารถเดินทะลุไปถึงคลองหลังบ้านได้เลยนะครับ FC นะ ก็จะพาเดินไปทะลุถึงคลองหลังบ้านเลยนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวจะพาเดินไปทะลุถึงคลองหลังบ้านเลยนะครับ FC นี่ครับ ก็พาเดินไปเรื่อยๆนะครับ FC ครับ นี่ครับผมก็พาเดินไปเรื่อยๆจะทะลุ จะเจอของหลังบ้านเลยนะ นี่ครับเดี๋ยวพาเดินไปสักครู่นะครับ นี่ครับ FC นี่นะครับ ก็พามาถึงคลองหลังบ้านแล้วนะครับนะ นี่นะครับเป็นลำคลองนะครับนะเป็นลำคลองแล้วก็นู่นก็เป็นอีกฝั่งถนนหนึ่งนะครับ FC นะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีการเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเหมือนกันนะครับมีการเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลามา แล้วก็บริเวณเนี้ย บริเวณฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็นสวน มะม่วงนะมะพร้าวนะครับปนกันนะครับก็คือบริเวณรอบๆก็จะเป็นมีมะพร้าวเขาเรียกว่ามีมะม่วงนะครับ แล้วก็ข้างในสวนก็จะเป็นสวนมะพร้าวนะครับนะแต่เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นบ่อปลาไป เรียบร้อยแล้วนะครับ FC ครับ เนี่ยดูหลักฐานนะครับ FC นะต้นมะพร้าวต้นนั้นอะอยู่ตั้งแต่ผมเล็กๆนะครับนะครับ ก็ นี่ก็เป็นลำคลองนะครับที่ไหลพาดผ่าน นะครับจาก ตัวอำเภอ ตัวตำบลนะครับแล้วก็เข้ามาแยกนะครับไปเชื่อมกับคลองสาขาอื่นๆนะครับนะแล้วก็เข้า สู่ลำคลองใหญ่นะครับ FC นี่นะครับ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยแม่ผมก็จะเก็บผักบุ้งนะครับ FC เก็บผักบุ้งขายด้วย นะครับเนี่ยผักบุ้งยอดสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับ FC ครับ ยอดสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่นะครับ FC นะครับผมแล้วเมื่อก่อนเนี่ยน้ำนี่ไหลไม่ค่อยแรงแบบนี้นะแต่เดี๋ยวนี้น้ำไหลแรงมากนะครับนะ นี่ครับน้ำไหลแรงมากเลยเดี๋ยวนี้ นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศในตอนเช้าๆนะครับ FC แล้วนะนี่นะครับก็ ไอ้ที่ผมนี่ก็ มีต้นไผ่ ด้วยนะครับใน FC มีต้นไผ่มีต้นกอไผ่หนึ่งกอนะครับ มีกอไผ่ด้วยหนึ่งกอนะครับ เป็นกอใหญ่ๆเลยนะครับนะกอไผ่เนี้ยไอ้ที่เขาให้ใช้ ทำข้าวหลามกันนะครับทำข้าวหลามกันนะครับ ครับ นี่นะครับเป็นกอไผ่นะครับ FC นี่นะครับกอไผ่หนึ่งกอนะครับ นี่นะครับก็ นะครับ แต่สามารถตัดมาทำประโยชน์ได้นะครับ สามารถตัดมาสร้างเป็น รีสอร์ทเล็กๆได้นะครับ นะครับ แล้วก็สามารถนำไป ปล้องอ่อนๆเนี่ยต้นอ่อนๆเนี่ยคือ สามารถนำไปใช้เผาเป็นข้าวหลามได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยว นี่ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับธรรมชาติบ้านๆเรานะครับ FC ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ทุกๆท่านที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ ผมก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ